สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแม่กำนันสตอรี่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันจะพามาเปลี่ยนกระถางบอนสีค่ะ คือแม่กำนันก็เอฟมาเนาะ แม่กำนันอยากสะสมก็เลยเอฟมาตัวไหนที่ยังไม่มีนะคะ เป็นบอนไทยเป็น ดูสาเหตุที่เรามาแล้วเราต้องเปลี่ยน ดูดินที่เขาปลูกมาสิคะ แข็งมากเลยค่ะแข็งแข็ง แข็งมากเลยนะคะนี่ แข็งมากๆพอเราได้มาเราก็ต้องมาเปลี่ยนดินเป็นดินของเรานะคะอันนี้ก็คือไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามอันนี้ก็แข็งแต่ก็ไม่แข็งเท่าไหร่เนาะ ค่ะอันนี้สำหรับอันนี้ก็คือ อันนี้คือกวนอูนะคะเพื่อนๆอันนี้คือกวนอูค่ะ นะคะอันนี้คือกวนอู กวนอูก็ไม่แข็งเท่าไหร่แต่เราก็จะเปลี่ยนเป็นดินของเรานะคะ สำหรับอันนี้ก็คือกวนอูเหมือนกันค่ะ ก็คือกวนอูเนาะนี่ ก็ไม่แข็งเท่าไหร่แต่เราก็จะเปลี่ยนเป็นดินของเรา สำหรับอันนี้ <laughs> อันนี้เนาะของมันต้องมีค่ะ สีบุรีรัมย์ สีบุรีรัมย์นะคะเราก็จะมาเปลี่ยน ดินใหม่ ค่ะ สำหรับดินของเราดินของแม่กำนันเองก็คือนี่นะคะใช้ดินใบก้ามปูนะคะใช้ดินใบก้ามปู นี่ดินใบก้ามปู ผสมกับดินเตาถ่าน นิดนึงนะคะใบก้ามปู 80% ดินปลูกก็ 20% ค่ะ นิดเดียวนะก็เน้นไปที่ใบก้ามปูหมักนะคะ เน้นไปที่ใบก้ามปูหมัก ค่ะ เรามาดู ต้นแรกกันก่อนเลยมันแข็งมาก แข็งมากนะคะเราต้อง เอาออกมาแล้วแหละ ดูเนาะ เราต้องเอาออกมาดูว่า เป็นยังไง <laughs> ที่เขาปลูกมาก็เป็นดินทรายนะคะนี่ ดินปลูกเขาแข็งมากค่ะ เราเอาออกดูรากเขาก่อนนะคะเอาออกเลย โอ้โห นี่ แต่รากเขาก็เดินดีอยู่นะคะ รากเขาก็เดินดีอยู่ อันนี้คือฮองเฮานะคะเดี๋ยวเราล้างดูก่อน เป็นฮองเฮาค่ะ เป็นฮองเฮาเป็นชิ้นบอนที่เขาผ่ามาเนาะนี่ เขาผ่ามา เป็นฮองเฮานะคะ แล้วก็ จะใช้กระถางขนาด4 นิ้วนะคะ4 นิ้ว ใส่ดินไปเลย ใส่ดินไปเลย ก็เอาต้นบอนเราใส่ไปเลยฮองเฮานะคะต้นนี้ คือฮองเฮา จะให้รากเขาลงไป ก็เพิ่มดินเนาะ ก็ไม่ต้องกดนะคะไม่ต้องกด นี่เราจะไม่ต้องกด แบบนี้นะคะ แล้วก็ได้แล้วฮองเฮาในกระถางใหม่และดินใหม่ อันนี้เรามาดูกวนอูกันบ้าง เรามาดูกวนอูกันบ้างว่าเขาจะเป็นยังไง นะคะ เรามาดูกวนอูกันบ้าง อันนี้ก็ชิ้นผ่าเหมือนกันนะคะ รากก็เดินดี ก็ล้างดูหน่อย รากก็เดินดีค่ะ ก็มาใส่กระถาง เหมือนเดิม4 นิ้ว ใส่กระถาง4 นิ้วนะคะ ก็ใส่ไปเลย ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับ กวนอูนะคะ นี่เราจะไม่ อันนี้ก็กวนอูอีกหนึ่งต้น เราก็จะมาดู อันนี้ดินนะคะเห็นไหมเขามีดินอะไรเขาก็ใช้ดินแบบนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นดินแดงๆคงจะเป็น ดินตามบ้านตามพื้นที่ ของแต่ละ ท่านนะคะ ก็จะล้างดู เหมือนเดิม เป็นชิ้นผ่านะคะเป็นชิ้นผ่า นี่คือรากเขานะคะ อันนี้เขามีเขี้ยวนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เขาจะมีเขี้ยว กำลังจะขึ้นอีกนะคะ เขาจะขึ้นอีกหนึ่ง หน่อนะคะเห็นเขี้ยวเขาไหมคะ นี่คือเขี้ยวนะคะ ใช้กระถาง4 นิ้วเหมือนเดิมค่ะ เราจะ อันนี้เขามีเขี้ยวแล้วนะคะ พร้อมที่จะให้ลูก เราแล้ว นี่ค่ะ เสร็จอีกแล้ว อันนี้คือไก่ตัวงาม เรามาดูไก่ตัวงาม กันต่อเลยเห็นไหมดินเขาแข็งมากอันนี้ดินจะแข็ง แต่ก็ไม่แข็งเท่ากับกวนอู คือไก่ตัวงามนะคะ แต่รู้สึกว่า จะล้างดูก่อน นี่ ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามก็มีเขี้ยวนะคะ มีเขี้ยวนะคะเพื่อนๆเห็นเขี้ยวเขาไหมคะนี่ เห็นไหม อันนี้เขี้ยวเขาก็กำลังขึ้นเหมือนกัน นะคะ เขี้ยวก็กำลังขึ้น เขี้ยวก็กำลังขึ้นนะคะสำหรับไก่ตัวงาม ได้แล้ว มาดูกระถางนี้นะคะ อันนี้ก็คือสีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์ เราจะเปลี่ยนกระถางขนาดเท่าเดิมนะคะ ขนาดเท่าเดิม แต่เราแค่จะเปลี่ยนเอาดินของเราเฉยๆ เนาะ ดินของ รู้สึกจะเป็นแข็งๆแล้วสำหรับดินเขาเนาะค่ะ นี่ มันจะแข็งแล้ว เขามีมะพร้าวสับแล้วเขาก็มีดินผสม เราก็มาดูสีบุรีรัมย์กันเลยค่ะ เขาจะเป็นอย่างไร บ้าง ล้าง นี่ค่ะ สีบุรีรัมย์ สีบุรีรัมย์นะคะ เขาก็มีเขี้ยวขึ้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เขาก็มีเขี้ยว ขึ้น เหมือนกันค่ะสำหรับสีบุรีรัมย์นะคะ ก็มีเขี้ยวขึ้นเหมือนกัน เราจะเปลี่ยนกระถางขนาดเดียวกันเลย เราก็แค่เปลี่ยนดินสำหรับกระถางนี้นะคะ เปลี่ยนดินมาเป็นดินปลูกของเราเอง ซึ่ง สำหรับสีบุรีรัมย์ก็มีเขี้ยว ขึ้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้น เราก็มาค่อยๆรดน้ำนะคะ เราก็ค่อยๆรด เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการเปลี่ยนกระถางบอนที่เราเอฟมานะคะ เรามาเปลี่ยน ดินปลูกของเราเอง ซึ่งเป็นดินใบก้ามปู 80% แล้วก็ ดินปลูก จากเตาถ่าน 20% นะคะ แล้ว เรามาอัปเดตกันนะคะเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเขาจะโตขึ้น เร็วไหมและเขาจะเป็นยังไงเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับบอนสีบุรีรัมย์และ กวนอูฮองเฮาไก่ตัวงาม 5 กระถางนี้ หลังจากที่เราเปลี่ยนดินแล้ว ค่ะ เรามาอัปเดตเป็นระยะระยะ ดูการพัฒนาการของเขานะคะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ